คาถาเรียกคนรัก คาถาเรียกคนรัก เป็นคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ และการแผ่เมตตาให้คนรักกลับมา เป็นที่นิยมอย่างมาก ในการเรียกคนรักให้กลับคืนมา โดยการให้คนสวดตั้งจิต อธิษฐาน และสวดคาถาติดต่อกันให้ครบเจ็ดวัน โดยระหว่างที่ภาวนานั้น ก็ให้นึกถึงหน้าคนรัก ตั้งใจและเชื่อมั่นว่า พระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์นี้จะช่วยดลบันดาล จะทำให้คนที่เรารักกลับมาหาเราอย่างแน่นอน ยิ่งตั้งใจและมีสมาธิมากเท่าไหร่ ก็จะทำให้ผลเร็วขึ้นนะครับ สำหรับพระคาถามนตราเทพรำลึกนี้ มีดังต่อไปนี้ ก่อนท่องมนตราพระคาถา จะต้องตั้งจิตให้มั่น แล้วก็ตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับ ทุกครั้งนะครับ มนตราคาถาว่าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เจปิเสคิ เอหิมะมะ จิตและตัวของ อยู่แห่งหนตำบลใด ให้มันร้อนรนดังถูกไฟเผา ร้อนอก ร้อนใจ ร้อนทั้งกาย ร้อนทั้งจิต พระทานามะ ให้มึงรีบเร่งมาหากู ด้วยนะโมพุทธายะ สะสุมัง โอมรำลึก มหารำลึก รำลึกถึงกูทุกค่ำเช้า ทุกวันคืน เจปิเสคิ เอหิมะมะ จิตและตัวของ อยู่แห่งหนตำบลใด ให้มันร้อนรนดังถูกไฟเผา ร้อนอก ร้อนใจ ร้อนทั้งกาย ร้อนทั้งจิต พระทานามะ ให้มึงรีบเร่งมาหากู ด้วยนะโมพุทธายะ สะสุมัง โอมรำลึก มหาลำลึก รำลึกถึงกูทุกค่ำเช้า ทุกวันคืน เจปิเสคิ เอหิมะมะ จิตและตัวของ อยู่แห่งหนตำบลใด ให้มันร้อนรนดังถูกไฟเผา ร้อนอก ร้อนใจ ร้อนทั้งกาย ร้อนทั้งจิต พระทานามะ ให้มึงรีบเร่งมาหากู ด้วยนะโมพุทธายะ สะสุมัง โอมรำลึก มหาลำลึก รำลึกถึงกูทุกค่ำเช้า ทุกวันคืน เจปิเสคิ เอหิมะมะ จิตและตัวของ อยู่แห่งหนตำบลใด ให้มันร้อนรนดังถูกไฟเผา ร้อนอก ร้อนใจ ร้อนทั้งกาย ร้อนทั้งจิต พระทานามะ ให้มึงรีบเร่งมาหากู ด้วยนะโมพุทธายะ สะสุมัง โอมรำลึก มหาลำลึก รำลึกถึงกูทุกค่ำเช้า ทุกวันคืน เจปิเสคิ เอหิมะมะ จิตและตัวของ อยู่แห่งหนตำบลใด ให้มันร้อนรนดังถูกไฟเผา ร้อนอก ร้อนใจ ร้อนทั้งกาย ร้อนทั้งจิต พระทานามะ ให้มึงรีบเร่งมาหากู ด้วยนะโมพุทธายะ สะสุมัง โอมรำลึก มหาลำลึก รำลึกถึงกูทุกค่ำเช้า ทุกวันคืน เจปิเสคิ เอหิมะมะ จิตและตัวของ อยู่แห่งหนตำบลใด ให้มันร้อนรนดังถูกไฟเผา ร้อนอก ร้อนใจ ร้อนทั้งกาย ร้อนทั้งจิต พระทานามะ ให้มึงรีบเร่งมาหากู ด้วยนะโมพุทธายะ สะสุมัง โอมรำลึก มหาลำลึก รำลึกถึงกูทุกค่ำเช้า ทุกวันคืน เจปิเสคิ เอหิมะมะ จิตและตัวของ อยู่แห่งหนตำบลใด ให้มันร้อนรนดังถูกไฟเผา ร้อนอก ร้อนใจ ร้อนทั้งกาย ร้อนทั้งจิต พระทานามะ ให้มึงรีบเร่งมาหากู ด้วยนะโมพุทธายะ สะสุมัง โอมรำลึก มหาลำลึก รำลึกถึงกูทุกค่ำเช้า ทุกวันคืน เจปิเสคิ เอหิมะมะ จิตและตัวของ อยู่แห่งหนตำบลใด ให้มันร้อนรนดังถูกไฟเผา ร้อนอก ร้อนใจ ร้อนทั้งกาย ร้อนทั้งจิต พระทานามะ ให้มึงรีบเร่งมาหากู ด้วยนะโมพุทธายะ สะสุมัง โอมรำลึก มหาลำลึก รำลึกถึงกูทุกค่ำเช้า ทุกวันคืน เจปิเสคิ เอหิมะมะ จิตและตัวของ อยู่แห่งหนตำบลใด ให้มันร้อนรนดังถูกไฟเผา ร้อนอก ร้อนใจ ร้อนทั้งกาย ร้อนทั้งจิต พระทานามะ ให้มึงรีบเร่งมาหากู ด้วยนะโมพุทธายะ สะสุมัง โอมรำลึก มหาลำลึก รำลึกถึงกูทุกค่ำเช้า ทุกวันคืน